สวัสดีครับ พบกับผม devtai นะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 16 แล้วนะครับผม EP นี้ผมจะสอนการทำระบบแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของพนักงานนะครับ Employee นะครับ ไปอยู่ที่หน้างานของเรานะครับ emp01 นะครับ พอล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะเจอการแจ้งปัญหางานนะครับ แล้วก็รายการแจ้งซ่อมนะครับ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวที่เราจะทำนะครับ EP ที่แล้วผมสอนการทำรายการแจ้งซ่อมไปนะครับ ในการ query inner join 3 ตารางนะครับ โอเคครับ data table ทำงานได้ปกติครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปแก้ในหน้านี้ก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่ง เพราะว่า ID 123 จริงๆ แล้วการเพิ่มงานแจ้งซ่อมเข้ามานะครับ ต้องให้มันอันดับ 3 มันต้องขึ้นก่อน คืออันล่าสุดต้องขึ้นอยู่หัวนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลองแจ้งปัญหาอีกสักอันหนึ่งครับ พอเรากดบันทึกนะครับ ก็จะเด้งมาที่หน้านี้เลย โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนไปที่ไฟล์งานของเรานะครับ เราจะไปแก้ของ ID ที่เป็น exhausting นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ Employee นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า script นะครับ .php ตรงนี้ ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ ในที่เราได้วงเล็บทำเป็นเครื่องหมายคอมเมนต์ไว้นะครับ ให้ทุกคนเปิดโค้ดมานะครับ order 3 แล้วกับ desc คำว่า order 3 เลข 3 นี่คือตั้งแต่ 3 id ขึ้นไปให้มันในนี้ครับ เดี๋ยวเราลบ 3 ออกแล้วเปลี่ยนเป็น 0 แทนนะครับ ให้มันนับ 3 2 4 1 ไปเลยครับผม ให้มันนับ 4 3 2 1 ไปเลย ไม่ต้องใส่ 3 เพราะถ้า 3 มันจะไอ้นี่ ให้ลองกด refresh 1 ครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ID ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ 4 3 2 1 นะครับ ให้มันเรียงมาจากมากไปน้อยนะครับ ไม่ใช่น้อยไปมากนะครับ DESC แต่ถ้าเป็น ASC ล่ะ ลอง refresh ดูครับผม โอเค 1 2 3 4 ใช้เป็น DESC โอเค เดี๋ยวเรามาทำข้อมูลส่วนตัวต่อเลยนะครับผม ไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า admin นะครับ ในนี้นะครับ จะมีไฟล์ตัวแบบอยู่ 3 ไฟล์หลักๆนะครับ จะเป็น admin profile admin underscore profile db admin underscore profile list นะครับ เดี๋ยวให้เอา admin profile ก่อนนะครับผม ไปที่ไฟล์แล้วก็กด save as นะครับ save as ไปที่โฟลเดอร์ employee นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคำว่า admin นะครับ admin underscore profile ให้เป็น employee Employee profile นะครับ แล้วก็กด save ไป โอเค แล้วเราก็อย่าลืมมาแก้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ในเมนูนะครับ ไปที่เมนู .php นะครับ เลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับ a href admin profile ให้เปลี่ยนเป็น Employee profile นะครับผม Employee profile .php เสร็จแล้วให้เมนู ให้มันเป็น active ตรงนี้ก็เป็น employee profile นะครับ เราไปเปลี่ยนในไฟล์ employee profile ด้วยจะเป็นเมนูเท่ากับ employee profile แล้วก็ พวก script switch alert ตรงนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ admin profile .php employee profile 3 ตัวนะครับ หลักๆ แล้วก็กด save อันสุดท้ายครับของไฟล์นี้จะเป็น include admin profile list เราจะใช้เป็น Employee profile list นะครับไฟล์นี้เราจะใช้ชื่อนี้ โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนก๊อปชื่อไฟล์นี้นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ไปเอาไฟล์ตัวอย่างที่เป็นคำว่า admin_profile_list.php ให้ทุกคนไปที่ไฟล์แล้วก็ save as save as ไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า employee แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เปลี่ยนเป็น employee_profile_list แล้วก็กด save ไป ก็จะเข้ามาในหน้านี้ โอเค พอเข้ามาในหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีการเช็ค ID เท่ากับ session user ID นะครับ ตรงนี้การเช็ค session เข้ามา แล้วก็เป็นการ query นะครับ SQL select star from ตาราง login where ด้วย user ID เท่ากับ user ID ให้คนที่ login เข้ามาคือแสดงข้อมูลของเขานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลอง กด echo SQL ดูนะครับ เดี๋ยวไป refresh ครับผม ไปที่เมนูที่เป็นข้อมูลส่วนตัว ตรงนี้จะเห็นมันบอกว่า select star from tbl login where ด้วย user ID เท่ากับ 6 เดี๋ยวเราไปเช็คดูนะครับว่า ไอ user ID เท่ากับ 6 เนี่ยครับ มันเป็น emp01 หรือเปล่า มันตรงกับ username ที่เราล็อกอินมาหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองไปเช็คก่อน ไปที่ database ของเรานะครับ repair_db ไปที่เมนูด้านบนนะครับ เป็น SQL แล้วก็กดวางได้เลย แล้วก็กด go เป็นการเช็ค query ดูนะ จะเป็น username password emp01 แสดงว่า status 1 ถูกต้องนะครับผม แล้วก็เราไปปิดตรงนี้ แล้วก็ไป refresh ดูจะได้ฟอร์มหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นการแก้ฟอร์มแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ โอเค พอเรามาแก้ไขข้อมูลส่วนตัวแบบนี้นะครับ มันจะมีอีกไฟล์หนึ่งในการส่งไปอัปเดตนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ admin นะครับ จะเป็นคำว่า admin_profile_db ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับ save as ในเป็นโฟลเดอร์ employee ข้างในเปลี่ยน admin ออกนะครับ ให้เป็น Employee ตรงนี้ แล้วก็กด save ไป แล้วไปในโฟลเดอร์ employee ต่อ ไปที่เมื่อกี้นะครับ form ที่เป็น list นะครับ ตรงนี้ สังเกตบรรทัดที่ 10 นะครับ form action เท่ากับ admin profile นะครับ ให้ทุกคนเปลี่ยน action ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่มีคำว่า admin profile มันเป็นคำว่า employee profile underscore db โอเค กด save แล้วก็ส่ง method ไปเป็น post นะครับ ไปที่ไฟล์ employee หน่อย เราจะเปิด echo print r มาดูนะครับ ว่ามันส่งไปอะไรบ้างนะครับ ลองกด refresh นะครับ ไปที่บันทึกข้อมูลส่วนตัว พอกดแบบนี้ไป จะส่ง array อะไรไปบ้างนะครับ จะมี username password uname u last name แล้วก็ utel แล้วก็ u email ต่อด้วยบรรทัดสุดท้ายก็จะเป็น id นะครับ ส่ง id ในการอัปเดต มันก็จะประกาศรับค่าโพสต์มานะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาทำการ SQL statement นะครับ อัปเดตไปที่ตาราง login พออัปเดตเสร็จนะครับ where ด้วย user id ต้องมี where ด้วยนะครับ เวลาอัปเดต มันจะไม่เหมือน insert insert ไม่ต้องใส่ where หรือว่าบางเคสต้องใส่ แต่ insert กับ update update หลักๆ จะมี where คือเงื่อนไขว่าเราจะอัปเดต ID ที่เท่าไหร่ให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็มา window location เท่ากับตรงนี้ให้ทุกคนเปลี่ยนเป็น Employee นะครับ Employee profile นะครับ ทั้งสองอัน พอมันอัปเดตเสร็จมันก็จะส่ง alert ไปไฟล์ที่เราทำไว้ โอเคครับผม เดี๋ยวผมลองกดกลับก่อน ผม refresh นะครับ ตอนนี้ชื่อ employee นะครับ เดี๋ยวผม underscore เป็น test ตรงนี้ underscore เป็น test เราจะแก้แค่ 2 ตัวนี้ แล้วก็บันทึกข้อมูล แก้ไขข้อมูลสำเร็จ ไปดูที่ฐานข้อมูลนะครับ Emp 01โอเค เป็น employee test 2 อันแล้ว แล้วถ้าเราแก้ไขรหัสนะครับ ผมจะทำเป็น emp 011แล้วก็ emp 011แล้วก็กดบันทึกข้อมูล แก้ไขข้อมูลสำเร็จ แล้วไปออกจากระบบดู เราจะมาลองเช็คนะครับ ถ้าเราใส่ emp แค่ 01 แต่ไม่ได้ใส่คำว่า ไม่ได้ใส่เลข 1 ไปอีก 1 ตัว ใส่แค่นี้นะครับ แต่เราแก้ไขไปแล้ว เรากด login มันจะบอกว่า username หรือว่า password ไม่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเราใส่ 1 อีกตัวที่เราได้แก้ไขไปเมื่อกี้ กด login ไป ก็จะเข้ามาแบบนี้ได้ เดี๋ยวผมไปแก้ข้อมูลกลับ เดี๋ยวผมลองลบ 1 ออก 1 ออกให้เป็น emp 01จะได้จำง่ายๆ กดบันทึกข้อมูล มันก็จะเป็น emp 01เหมือนเดิมครับผม คลิปนี้ก็ฝากติดตามช่อง devtai ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพยายามลงคลิปทำเรื่อยๆครับผม ครับ ขอบคุณครับ